อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดนะครับ บางคนก็มีการติดในเรื่องของการใส่เลขบัตรประชาชนจีนกับเรื่องของเอ่อดาวน์โหลดต่างๆเนาะโหลดแอปนี้แอปนั้นมีปัญหานะครับผม ก็เอาง่ายๆเลย ถ้าใครติดปัญหาเรื่องการดาวน์โหลดผ่านแอป ก็โหลดจากลิงก์ของเอ่อตัวเกมเลย ก็คือเข้ามาที่โพสต์นี้นะครับ โพสต์นี้ที่แอดโพสต์ไปตั้งแต่ตอนเช้าๆแล้ว ก็โพสต์นี้ ก็คือจะมีลิงก์อยู่ให้ สอง ลิงก์ก็คือลิงก์ของ Android แล้วก็ iOS iOS ก็ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดปกติ แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยเนาะลงทะเบียนก็จะลงคล้ายๆกัน ลงเหมือนกันเลยกับ Android แล้วก็ล็อกอินเข้าไป แต่ว่าดูวิธีการล็อกอินเนาะได้ได้จะพาทำก็คือทำเหมือนกันเลยกับ iOS กับ Android อันเดียวกันเลยก่อนอื่นสำหรับ Android นะ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ตัว Android ติดตั้งลงเครื่องตัวนี้ ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ iOS ก็ดาวน์โหลดจากลิงก์นี้ติดตั้งลงเครื่อง จากนั้นดาวน์โหลดเสร็จ เข้าเกม อ่า ดาวน์โหลดเสร็จนะ เอา เอาไฟล์จากตรงนี้นะ สองที่นี้นะ แล้วก็เข้าเกม สิ่งที่เราต้องมีก่อนจะเข้าเกมหนึ่งเลย เลขบัตรประชาชนจีน นี่คือเลขบัตรประชาชนจีน เราจะต้องมี อ่า ให้ทุกคนหาเนาะ แอดก็จะเลื่อนหาดู ไม่ติดปัญหาแน่นอน เพราะว่าสามารถใช้ได้เลย บางคนเข้าไปแอปอื่น ใส่เลขบัตรประชาชนจีน อ้าว ไม่ผ่าน ไม่งั้นก็เข้าไม่ได้ มีปัญหาต่างๆ แต่ถ้าใครไม่อยากติดปัญหา ต้องการที่จะเข้าเล่นได้เลย ก็ทำตามที่แอดบอก โหลดแอปติดตั้งเรียบร้อย ตัวเกมก็อยู่ในโพสต์เรียบร้อยแล้ว พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็ได้แอปตัวนี้มา เนี่ย ตัวนี้มา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยได้ตัวนี้มา เราก็กดเข้าไป พอหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้ว มันก็จะให้เราดาวน์โหลดทรัพยากรในเครื่อง เราก็โหลดให้เสร็จก่อน ตอนนี้แอดโหลดเสร็จหมดแล้ว ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว แอดก็เลยไม่ต้องรอนะ แอดไม่รอเพราะเพราะแอดโหลดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า นะ ถ้าใครยังเป็น ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดอื่นอยู่ไม่ใช่นะ เหมือนมี อ่า นี่แอดล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้ว คือเป็น ไอ ดี ของแอดนะ แต่ว่าแอดจะพาสมัครใหม่ โดยการทำใหม่เลย สลับบัญชีใหม่เลย บัญชีทุกบัญชีสามารถเติม เติมตังค์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นบัญชีที่แบบว่าบัญชีฝัง ก็คือมีบัญชีที่ตายตัวเลย มีรหัส ยู ไอ ดี ทุกคนจะมีรหัส ยู ไอ ดี สามารถเติมได้ทุกคน เติมได้หมด ไม่ว่าจะเล่นแอปไหน อ่า เราก็ มาเริ่มสมัครเลย แอดจะสลับบัญชีนะ กดไปที่สลับบัญชี กดปุ๊บ ตรงนี้สลับบัญชี เปลี่ยนบัญชีใหม่ อ่ะ รอบนี้เหมือน เหมือนกับที่เราจะมาสมัครใหม่เลย ขึ้นมาอย่างนี้ทุกคนจะขึ้นมาแบบนี้นะ อาจจะออกจากแอปตัวเอง นะ อาจจะออกจากแอปตัวเอง ไม่มีอะไรเลย เหมือนเป็นการเริ่มสมัครใหม่ ทุกคนจะไม่มีอะไรเลยนะ ทุกคนจะมีแค่ตัวว่างเปล่า ไม่มีชื่ออะไรตรงนี้ กาทิ้งไป แบบนี้ มาแบบนี้ ทุกคนจะขึ้นอย่างนี้ พอโหลดเข้ามา ทุกคนจะขึ้นอย่างนี้หน้านี้ แล้วทุกคนก็จะสงสัยว่าไปไงต่อ ทำไงต่อ อ่ะ สำหรับคนที่มี ไอ ดี แล้ว กดปุ่มแรกฝั่งทางนี้ เห็นไหมปุ่มด้านล่าง ปุ่มด้านล่างอันแรกเลย มันจะเป็นอย่างนี้ แบบนี้คือหน้าล็อกอิน สามารถใช้ User กับ Password อันเดิมที่เคยเล่นรอบที่แล้ว รอบทดลองที่แล้ว ได้เลย ถ้าใครจำได้ แต่ถ้าใครยังไม่มี ก็ต้องออกกลับไป นะ กลับไปสมัคร สมัครก็คือกดอันข้างล่าง ขวามือก็คืออันที่สองนั่นเอง ปุ๊บ จะแบบนี้ มันจะรีรหัสมาให้เรา นี่ มันจะรีรี ไอ ดี มาให้เรา เราก็ปรับเป็น ไอ ดี ใหม่ เป็นของเรา ลบออกไป อาจจะ อ่า แอดก็ใส่ชื่อแอดแล้วกัน สองพันยี่สิบห้า อ่า ใส่ชื่อแอดนะ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า จากนั้นก็ลบ เปลี่ยน password ใส่ password ใหม่เข้าไป
你们记住，既然入了史莱克，就是一个整体。
สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันเลย
七怪一体，生死与共。
ตั้งชื่อเดียวกัน เราลองดู จะให้ดู อ่า อันนี้ตั้งเป็นชื่อเดียวกันนะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ User กับ Password เป็นชื่อเดียวกันเลย แล้วจากนั้นนี่คือขั้นตอนสมัคร กดถูกตรงนี้ ติ๊กถูกข้างล่าง แล้วก็กดลงทะเบียน ปุ๊บ ผ่าน นี่คือผ่านเลย เรียบร้อย รอบแรกผ่านแล้ว User กับ Password ผ่านแล้ว ต่อไปนี่คือให้ลงใส่ชื่อจีนกับบัตรประชาชนจีน อ่า เราก็ไปเอามา แอดก็จะไปเอาบัตรประชาชนจีนมา อยู่นี่ สุ่มเลยนะ แอดไม่รู้นะ แอดเอาลำดับที่ประมาณแถวนี้แหละ คัดลอก แต่ไม่รู้ว่าติดไหม คนแรกนะ ก็คัดลอกไปก่อน หกหนึ่งหนึ่ง เราต้องชื่อจีนกับบัตรประชาชนจีน จะต้องเป็นคนคนเดียวกัน ก็คือต้องเป็นอันเดียวกันนะ ชื่อจีนอันไหน บัตรประชาชนจีนก็ต้องเป็นคนนั้น เนี่ย แอดเอาลำดับที่ สี่ร้อยสิบสาม บัตรประชาชนจีนก็ต้องเป็น สี่ร้อยสิบสาม คนเดียวกัน ถ้าเอาคนละคนกันมันไม่ผ่าน เอาคนเดียวกันนะ นี่คือผ่านแน่นอนแต่สำหรับแอปนะ แต่แอปอื่นไม่รู้เหมือนกัน แล้วจากนั้นก็กดปุ่มที่สองนะ ปุ่มสีขาวตรงนี้ ไม่รู้ว่าคนนี้จะผ่านเลยไหม ปุ๊บ ถ้าผ่านก็คือเข้ามาเลย เห็นไหม ไม่มีปัญหา เสร็จแล้ว ได้ ไอ ดี user นั้นมาเรียบร้อย ดู ดู ไอ ดี ตรงนี้ ฝั่งขวามือ กับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ ปุ๊บ เป็นชื่อใหม่เห็นไหม ของแอด เป็นชื่อใหม่ ตั้ม สองพันยี่สิบห้า เห็นไหม ผ่านแล้ว แค่นี้ก็สามารถเลือกเซิร์ฟ รอเลือกเซิร์ฟพรุ่งนี้ได้เลย กดถูกโหลดทรัพยากรใหม่ อันนี้ของแอดโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว แอดก็ขอสลับกลับคืน เป็น ไอ ดี เดิม อันนี้คือ ไอ ดี ทิ้ง ใครอยากได้ก็เอาไปเลย สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ก็แค่นั้น ได้เหมือนกัน นี่ใครอยากได้อันนี้ก็เอาไปเลย ไม่ต้องสมัครใหม่ แต่ว่าถ้าคนเอาไปแล้วก็ชนกันหน่อยนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนรหัสยาก บางคนก็เข้าอันนี้เข้าอันนี้เข้าชนกัน สมัครใหม่ดีกว่าเนาะ โอเค เราก็ไปสมัครเป็นของตัวเอง ก็มีประมาณนี้แหละ ใครติดปัญหาอะไรก็ดูคลิปนี้ก่อนค่อยถามเนาะ แป๊บเดียวได้เลย มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ
就是一个整体。